พอเวลาของดีๆ
เตรียมตัวมั่งค่ะ
จะเอาไป
รับเข้าระบบอีกหนึ่งคัน ตัวนี้สุดจัดประหลัดบอกนะคะ
ไปยอม
แลนเข่าอยู่ในอำเภอ ยกล้อซูมือเด้อค่ะคันนี้ คนโคราชคือเว่าลาววะ
เรื่องของแก
<laughs> แต่ซื้อรถมานะคะ
เนี่ย
มีคันนี้สุดกว่าเขาเลยนะคะเนี่ย
ของดีๆแกไปตัด
<laughs> อันนี้พี่ซื้อมาขายหรือพี่เอาฮาคะ ถังก็อย่างสวยเลยนะคะ เนี่ยถังดูสติกเกอร์แกทำลายมาอย่างสวยเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูการแกะแยกนะคะ ว่าเราจะแยก
ดีกว่า
ยังไงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมถังนะคะ ถังอย่างสวยงามเลย น้ำมันมีไหม
นี่
สตาร์ทโชว์หน่อยดิ
มัน มีก๊อกน้ำมัน
เออ ทีเดียวติด คันนี้สุดจัด ควันเข้าปาก ถ่ายวิดีโอให้หน่อย ยกล้อดิ ดับเครื่อง ชำแหละชำแหละ
ดับยังไงล่ะ
ดับยังไง มันนอกจริงๆเนาะ
ทำรถซิ่ง
เอาเร็วๆเร็วๆถอดชุดสีถอดถังยก ลีลา อย่านะ <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งเปิด
ถังหลุด
<laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งเปิด
ถังหลุด
แล้วถังหลุดหรือ เอ้าแล้วมันหายไปไหน
ไส้หลุด
ไม่ใช่มันปลิวหรือ
ไส้หลุด
ไม่ใช่มันแรงเกิน
เขาทำไส้ปีเนียม นี่แหละทำไส้ปีเนียมถังแบบนี้แหละ
คันแรก คันแรก
อันแรกของโลก
คันแรกของโลกเลยใช่ไหม มีคันเดียวในโลกนะคะ มีใครสนใจไหมคะติดต่อรีบติดต่อเรามาด่วนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะแยกเป็นของเก่านะคะ แต่เครื่องอย่างนั้นนะ
เครื่องยังใช้ได้
ดูถูกน้องไป
เครื่องยังพอดูได้ ขาบูแท้นะ
มันก็แค่ภายนอก แค่ภายในเราสะอาดแล้วก็โอเค มันก็โอเคแล้ว
เครื่องเซอร์ปิโก้นะ เนี่ยท่อนล่างเนี่ยเซอร์ปิโก้
ก็ใช่ไงก็ มันก็เหมือนเสื้อผ้าเรานี่แหละ เราซื้อเสื้อผ้าดีมียี่ห้อใส่มันก็ดูด
รอดูเดือนหีน้าทำเสร็จแล้วนน
เออ เคยรู้ไหมว่ามันที่เขาเรียกอะไรนะ ผ้าขี้ริ้วห่อทองเนี่ย
รอดูเดือนหน้า
เออ เป็นไงอ่ะ
ตอนซื้อมาก็เป็นอย่างนี้ทุกคันแหละ
คันแรก คันแรกคันแรกที่เจอนะอย่าว่าเถอะ เอาหาปะเนี่ย ถามจริงซื้อเอาหาใช่ไหม
ทุกคันอาจจะไม่ติดนะ แต่คันนี้สตาร์ทติด
เอาจริงๆเนี่ยเอาเป็นงานเป็นการพี่ซื้อเอาหาใช่ไหม เงินพี่เหลือใช่ไหม ฮะ ช่วยตอบน้องที คิดว่าอะไร พอเปิดถังออกมาได้ยินเสียงร้องโอ้คิดว่างูเห่าจิกที่ไหนได้เออ ตามนี้นะคะคันนี้
น่าจะถูกหวย
ออกไหมไม่ใช่ป้ายมัน <laughs> ไม่ใช่ป้ายมัน
ไม่น่าพลาดนะ
เอ้า ไม่ใช่มันจะไปออก1 กรกฎาคม
ไปดู
เอ๊ะเดี๋ยวมันเขียน1 กคเนี่ย คันนี้ก็ตามนี้นะคะเอาฮานะคะไม่ใช่อย่าไปซีเรียสนะคะ
หวยออกถ้าหวยไม่ถูกมันค่อยซีเรียส
<laughs> โอเค วันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะเราก็มาบอกรอยยิ้มแจกรอยยิ้มให้เพื่อนๆนะคะเราไม่ได้ลงนานแล้ว แต่มันสวยนะคะข้างใน